การต่อสู้ครั้งสุดท้ายของแอ้มในรายการดวลเพลงชิงทุน อย่างที่ทราบกันดีครับ ในการป้องกันแชมป์สมัยที่ 22 ของแอ้มดวลเพลงชิงทุนนั้น มันเป็นสมัยสุดท้ายของแอ้มที่จะได้ยืนบนเวทีอันทรงเกียรติเพื่อป้องกันตำแหน่งแชมป์จากผู้ท้าดวลคนแล้วคนเล่า หลังจากได้ยืนหยัดป้องกันแชมป์มาแล้วกว่า 21 สมัย ในคลิปนี้ข่าวป้านีขอทำ EP พิเศษ เล่าเรื่องราวต่างๆในรายการ ว่าในวันที่แอ้มเสียแชมป์นั้น เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง ในรายการดวลเพลงชิงทุน EP ที่ 1064 ออกอากาศเมื่อวันที่ 5 ตุลาคมที่ผ่านมา แอ้มต้องพบกับแซคหนุ่มชาวประมงอดีตนักศึกษาปี 4 คณะนิเทศศาสตร์ ที่หยุดฝันของตัวเองเพื่อกลับมาพลิกฟื้นครอบครัวที่มีปัญหารุมเร้าด้วยภาระหนี้สิน ในวันนี้แซคมาหาทุนเพื่อขยายกิจการเลี้ยงปูเลี้ยงกุ้งของครอบครัว ในครั้งนี้นั้นถือเป็นการพบเจองานหินของแอ้มตั้งแต่นาทีแรกที่แซคร้องเพลง แซคเลือกเพลงหวงของศิลปินสำอางบางกอก เพียงขึ้นต้นท่อนแรกทำเอาแอ้มประหม่าอย่างเห็นได้ชัด เสียงเอื้อนแบบไทยๆที่พบเห็นได้น้อยนักในปัจจุบัน สะกดใจผู้ฟังทั้งสตูรวมถึงคณะกรรมการที่นั่งฟัง ต่างก็ฟังด้วยความทึ่งแซคสามารถทำผลงานตัวเองได้อย่างดีตั้งแต่ต้นจนจบ ได้รับคำชมจากคณะกรรมการมากมาย งานนี้ทำเอาแอ้มเริ่มตกที่นั่งลำบาก พอถึงคราวที่แอ้มต้องขึ้นป้องกันตำแหน่ง ในช่วงสัมภาษณ์ก่อนขึ้นร้องในการป้องกันแชมป์สมัยที่ 22 นั้น แอ้มที่ดูเหมือนจะประหม่าในตอนแรก ถ้าหากเป็นเราๆท่านๆ หากต้องนั่งฟังคู่แข่งของเราร้องก่อน อีกทั้งยังทำได้ดี เราๆท่านๆอาจวิตกกังวลกว่านี้ แต่แอ้มที่ตอนแรกอาจจะดูกังวล พอถึงคิวต้องร้องกลับดูสดใสเหมือนเป็นคนละคน ปรับอารมณ์พร้อมสู้ได้อย่างดีทีเดียว แอ้มเลือกเพลง ลมของหนุ่มกะลามาใช้สู้ ถือเป็นครั้งแรกที่แอ้มกล้าที่จะออกจาก safe zone นำเพลงที่อาจเรียกได้ว่าไม่ตรงกับแนวของตัวเองเท่าไหร่นักนำมาถ่ายทอดในรูปแบบความเป็นตัวของตัวเอง ซึ่งการเลือกที่จะเสี่ยงในครั้งนี้ ถือว่าเป็นความกล้าอย่างหนึ่ง เพราะถ้าหากว่าทำออกมาแล้วดี ก็จะดีจนหลายคนนั้นว้าว แต่ถ้าพลาดก็จะส่งผลเสียมากกว่าผลดี หลังจากที่ทั้งสองร้องจบเป็นที่เรียบร้อยในวินาทีวัดใจ รอฟังคำตัดสินจากคณะกรรมการ เมื่อคณะกรรมการเริ่มคอมเมนต์การร้องทำเอาแชมป์เก่าอย่างแอ้มออกอาการประหม่าเล็กๆ จนมาถึงครูสลาคณะกรรมการคนสุดท้าย ครั้งนี้นั้นในขณะที่ฟังคอมเมนต์แอ้มมีอาการกดดันอย่างเห็นได้ชัด แต่ยังพยายามยิ้มสู้ เมื่อครูสลาบอกว่าในวันนี้ถ้าเทียบเป็นคะแนน ผู้ท้าชิงอย่างคุณแซกนั้นมาเต็มทำได้ดี น่าประทับใจ ถ้าเทียบเป็นคะแนนตอนนี้แซกทำคะแนนไปแล้ว 9 สิ่งที่แอ้มต้องทำให้ได้ คือต้องทำให้ได้ 10 เต็มเท่านั้น จึงจะมีสิทธิ์ป้องกันแชมป์ ในวินาทีที่รอฟังคำตัดสินแชมป์ที่เคยสดใสออกอาการกังวลไม่น้อยยืนก้มหน้าบนเวทีอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเงยหน้ากลับมาสู้ต่อ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่แอมต้องเจอคู่แข่งที่โหดหินลึกๆในใจของแอมก็คงประหม่าไม่น้อยแต่แอมนั้นไม่ว่าจะเจออะไรสาวน้อยคนนี้ก็พร้อมสู้เสมอ เมื่อกรรมการเริ่มชูป้ายว่าใครจะเป็นผู้ชนะกรรมการท่านแรกอย่างคุณไทยธนาวุฒิชูป้ายให้แซก สิ่งที่ผุดในหัวแอมในวินาทีนั้นไม่มีใครทราบว่าแอมกำลังคิดอะไรทั้งๆที่กรรมการบอกว่าคู่แข่งคือผู้ได้คะแนนแต่สีหน้าและแววตาของแอมกลับดูโล่งอกอาจเพราะหลายสิ่งที่ประดังประเดเข้ามาในหัวในวินาทีที่รอคอยคำตอบ และมาถึงครูสลากรรมการท่านที่สองแอมเริ่มยิ้มออกเล็กน้อยในวินาทีที่ตัวเองกลับมาเป็นรองอีกครั้งบรรยากาศย้อนกลับไปคล้ายกับวันที่แอมมาชิงแชมป์กับนนท์ครั้งแรกครั้งนั้นแอมมาแบบมวยรองบ่อนไร้ความกดดันใดๆแพ้ก็แค่กลับบ้าน เพียงครูสลาหงายป้ายพี่แฟรงค์ประกาศชัยชนะว่าได้แชมป์คนใหม่ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองโผเข้ากอดกันด้วยความโล่งใจแชมป์ใหม่สุดตื้นตันใจด้วยสีหน้าและแววตาแชมป์เก่าโล่งใจได้รู้คำตอบเสียทีถึงแม้จะเป็นคำตอบว่าเราคือผู้แพ้แต่แอมนั้นมาได้ไกลกว่าที่ตนเองจินตนาการในครั้งนี้ถึงผลออกมาแอมจะหยุดแชมป์ไว้ที่ 21 สมัยไม่สามารถสร้างสถิติใหม่ให้รายการน้ำตาแห่งความตื้นตันเริ่มหลั่งลินในวันที่ไม่สามารถชิงชัยไม่ว่าใครก็คงหวั่นไหวไม่น้อยแต่เส้นทางที่แอมเดินมาก็มาไกลจนชนะใจคนทั้งประเทศในวันนี้ถึงแม้จะแพ้แต่แอมก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาถึงทิ้งท้ายว่าแอมทำเต็มที่แล้วค่ะสุขปนเศร้าแม้จะมีน้ำตาแต่ใบหน้าก็ยังยิ้มแย้มเปี่ยมสุขอยู่เสมอ ครูสลาทิ้งท้ายฝากถึงแอมว่าอย่าเสียดายน้ำตาถ้าหากว่ามันจะไหลในวันที่แอมทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แบบแล้วคำว่าแพ้มันน่าเสียใจแต่การแพ้ในวันนี้เป็นการแพ้เพื่อชนะจงแพ้อย่างมีความสุขเพื่อในวันหนึ่งแอมจะได้มีเส้นทางใหม่สู่ดวงดาวและการเป็นซุปเปอร์สตาร์ จบไปแล้วนะครับสำหรับเส้นทางความประทับใจของสาวน้อยจากชานุมานอำนาจเจริญเมื่อ2 เดือนก่อนยังเป็นเพียงสาวน้อยที่เดินเสิร์ฟอยู่บนแพแต่ตอนนี้กลับเข้าไปเดินเล่นในหัวใจของแฟนๆรายการเข้าเสียแล้วเส้นทางชีวิตของแอมในรายการอาจจะจบลงเพียงเท่านี้แต่พื้นที่สร้างเส้นทางการเป็นซุปเปอร์สตาร์เพิ่งเริ่มต้นขึ้นแฟนๆของแอมยังสามารถร่วมลุ้นและติดตามแอมในเส้นทางใหม่ได้อย่างไม่รู้จบอนาคตของเด็กคนนี้ยังไปได้อีกไกล ฝากแฟนๆของน้องแอม support น้องจนถึงเส้นชัยกันด้วยนะครับ ร่วมเดินทางกับแอมจนถึงวันที่ฝันกันด้วย ในวันนี้ข่าวป้านีขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ และอย่าลืมแชร์คลิปความประทับใจนี้ เพื่อให้เพื่อนๆได้รับรู้ถึงการต่อสู้ที่ถึงจะแพ้แต่ประทับใจกันด้วยนะครับ ในวันนี้ข่าวป้านีขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า และที่สำคัญ EP นี้เป็น EP พิเศษ เราจะมี EP อีก1 EP ซึ่งเป็นการย้อนเส้นทางแชมป์ในสมัยที่ 11 ถึง 21 ให้ทุกคนได้ฟังกันด้วยนะครับ ในวันนี้ข่าวป้านีขอลาไปก่อน สวัสดีครับ